น้ำ
ไหนนำเนี่ย
เออน้ำเปล่า
มาเจน
เอากินแล้ว
โอ้โหมาอยากกิน
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ Welcome to JN Chai ท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมสิพาเจ้าท่านผู้ชมครับ มา ทำตำบะฮู้นะครับผมตำบะฮู้นะท่านผู้ชมนะที่ภาษาอีสานเขาเรียกนะ
ใช่
ซึ่งผมก็ได้มากับอาจารย์สอนนะท่านผู้ชมนะส่วนผมก็อยู่ใน ข้างหลังบ้านนะครับ ก็จะมีบะฮู้นะครับมีส้มมะละกอนะครับปลูกไว้หนึ่งต้นนะท่านผู้ชม นะเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะท่านผู้ชมนะก็ได้ทำตามFC จาก US นะครับผมนะเราจะมาทำส้มตำเผ็ดๆอร่อยนะครับไม่รู้ว่ารสชาติส้มตำเรานะจะเป็นยังไง
ม่วนครับ
ก็จะมาย่างอะไรกินด้วยนะท่านผู้ชมนะวันนี้ขอไม่เข้าป่านะครับ ขอ ทำตามที่ FC ขอก่อนนะท่านผู้ชม นี่เลย
เลือกแดงดี
เริ่มจากการเด็ดมะละกอนะครับ เราจะเด็ดจากม้วนเนาะ
ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวสอนวิธีการม้วนมะละกอนะเราต้องม้วนยังไงท่านผู้ชมนี่เริ่มจากเราต้องดีดดูอ่ะดี
ผมไม่ดู
ถ้าเสียงแบบทึบทึบแสดงว่า
กรอบ
โอเค นะ เดี๋ยว
ทึบทึบ
วิธีเด็ดมะละกอนะท่านผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวเราจะม้วนเลยนะครับ
หมุน
ม้วนแล้วก็หันหน้าไปหากล้องนะ เราจะไม่หักหน้าไปหามะละกอนะเดี๋ยวน้ำยาสีขาวนะกระเด็นใส่ตา นะ
อันตราย
นี่อย่างนี้เลยนะครับ
กึกให้มันดังกึกนี่มันจะดังกึก
กึกเห็นไหม ท่านผู้ชมถ้าได้ยินเสียงกึกปึ๊บแสดงว่าได้แล้วนะท่านผู้ชม
มันหลุดออกมาแล้ว
นี่ โอเค เดี๋ยวจะหน้าตาจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับ
ครับ
ไป
ไป
นี่เลยท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีผักนะครับผม แล้วก็ย่างปลานะครับ แล้วก็พริกจินดานะครับ แล้วก็
มะนาว
มะนาวนะท่านผู้ชม แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็มะละกอเราเนี่ยก็อย่างนี้เลยนะครับ นี่ หน้าตาเรานะครับเดี๋ยวเราจะล้างให้เสร็จก่อนนะครับ
ขอบก
แล้วก็เราก็จะทำการสับสับสับนะครับ เดี๋ยวหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวรับชมคลิปกันต่อนะท่านผู้ชม ไป let's go โอเคท่านผู้ชม อาจารย์สอนก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับ การขุดมะละกอนะ ส่วนผมจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการขุดนะครับผม ขุด ไม่ใช่ขุดนะครับ จะจุดไฟนะครับ แล้วก็จะไว้ย่างปลานะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะว่าหน้าตาของ ปลาผมน่าจะเป็นยังไงนะ ซึ่งจะเป็นปลานิลนะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเฮ็ด ทำ มะละกอนะครับ ส้มตำตำบะฮู้นะครับ แล้วก็กินกับปลาย่างนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนั้นหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรารับชมกันต่อนะครับไป เดี๋ยวเราจะจุดไฟก่อนนะท่านผู้ชมนี่เลย จุดไฟนะครับปึ๊บได้แล้วนะ นี่จุดไฟนี่เราอยู่แบบบ้านๆหนึ่งวันอุ้ย ปกติท่านผู้ชมไม่เคยเห็นผมทำคลิปแนวนี้นะครับ นี่นะเป็นเพราะว่าผมทำให้ FC ดูนะท่านผู้ชม นี่เลย วันนี้เราจะมาอยู่แบบบ้านๆนะคะ นี่ จุดไฟนะครับเราจะจุดไฟ ท่านผู้ชมจะไม่ค่อยเห็นผมจุดไฟติดเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจุดไฟนะแต่ว่าวันนี้ผมจะจุดไฟผมจะทำเองกับมือหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ผมจะโชว์ฝีมือนะครับวิธีการก่อไฟแบบตำนานนะท่านผู้ชม นี่เลย นี่ นะทำ เดี๋ยวผมจะไปกันจะส่วนเรื่องส้มตำเนี่ยผมจะเป็นคน ปรุงนะครับแต่ว่าให้อาจารย์สอนนะช่วยขุดเป็นเส้นๆก่อนนะท่านผู้ชม นี่เลยวิธีจุดไฟแบบบ้านๆนะเราจะ ค่อยๆทยอยอย่างนี้นะครับนี่เลย นี่ เดี๋ยวจะมาดูเดี๋ยวมาดูปลาของเรานะจะสุกแบบไหนนะท่านผู้ชม ไปวันนี้แบบ แซ่บๆเลยนะครับท่านผู้ชม นะ มาดูตำมะฮู้ของเรานะครับไปพอละ 1 2 3นี่เลยท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหดูดิเป็นเส้นๆเลยนะครับเส้นสวยมากท่านผู้ชม นี่นะครับ โอ้โหเป็นเส้นๆเลยดูดิ นี่นะเป็นเส้นๆเลย โอ้โหดูดิท่านผู้ชม เป็นเส้นๆเลยนะ ท่านผู้ชมนี่ตำบะฮู้นะครับผมอันนี้ตำบะฮู้หอยดองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมีตำบะฮู้ปลาร้านะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
ทำอะไรครับเจน
นี่ท่านผู้ชม
โอ
ย่างป้ลานะครับนี่ปลานิลเลย
โหนี่ปลานิลนะ
ใช่
มีเชื้อใส่ปลาแซลมอนไหม
ไม่มีแล้ว
อ๋อในปลานิลแท้ๆแล้วนะครับ
ใช่ นี่เลย ตามที่ FC ขอ ตามที่ FC ขอนะท่านผู้ชมเราจะย่างให้อร่อยเลยนะครับ วันนี้ผมว่างแล้วนะครับนี่คือเขาขอมานานแล้วแหละแต่ผมยังไม่เคยทำเลยจ้ะ
โอ้ยเนื้อสดๆเลยนะยังแดงอยู่เลยนะ JN Chai
สดๆเลยเห็นป่ะนี่สดๆเลย โหดูดิ ไปเดี๋ยวเราแช่เกลือกันเลย
อ๋อ
เพื่อย่าง ท่านผู้ชมนี่เส้นสวยมากๆเลย ไหมเป็นเส้นๆเลยนะครับแล้วก็มีถั่วฝักยาวด้วยนะ นี่โอ้โหตำบังหู้ตำบังหู้นะท่านผู้ชม นี่ย่างปลาเลย นะโอ้ เป็นกุด เน้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะ โอ้เพิ่งย่างไงเหลืองละ อาจารย์นะ
ใช่ครับผมโอ้ย
คือท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ
เพราะเนื้อมันสดนะเนื้อมันสด
ใช่เมื่อเช้าเนี่ยฝนตกหนักมากเลยท่านผู้ชม แล้วก็ทำให้วันนี้นะผมไม่ได้เข้าป่านะครับผมก็เลยต้อง ผมตั้งใจที่จะส่งงานให้ท่านผู้ชมนะครับหรือว่าจะส่งวิดีโอการทำกิน ตำมะฮู้ครับผมแล้วก็ย่างกับปลานะจากFC ต่างประเทศนะท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะคลิปเราวันนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรับชมกันต่อท่านผู้ชมนะ เมนูเห็
อันนี้ส้มตำทอดเห็ด
ดทอดอะไรนะ
ส้มตำทอดเห็ด
อ๋อดูดิท่านผู้ชม
อันนี้ส้มตำ
ก็ผัก
ตำบักหุ่ง
ตำบะฮู้นะครับผมแล้วก็กับหมูนะครับ
แซ่บอีหลี
อันนี้จะเป็น
มะม่วง
ไมโก้นะครับไมโก้นะไมโก้
ไมโคร
เอาไว้ผสมกับอันนี้จะอร่อยมากไปเดี๋ยวเรากินกันเลย
ใช่แล้วครับ
นี่เลยปลาย่างที่ FC ขอมานะผมจัดมาจัดเต็มให้แล้วนะครับโอ้โห กรอบมากๆเลยนะครับ นี่นะกรอบมากๆเลยท่านผู้ชมดูดิ
เหลือง
เหลืองวับเลยอ่ะ
น่ากินเลย
อันนี้คือทอดกับเกลือนะครับท่านผู้ชม
ย่างกับเกลือ
ย่างกับเกลือนะ โอ้ย อาจารย์เอ้ย
โอ้มันน่ากินมากเลยใช่ไหม
มันน่ากินมากๆเลยนะครับ โอ้โหกรอบมากๆท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห very good very good แต่มันกรอบไปวะอาจารย์
น่าจะพอดีนะกรอบนี้
ใช่ไหม
กรอบนอกนุ่มในปะ
โอ้โห ติดมันติดหนังนี่
ใช่ใช่ เราต้องเอาน้ำมันหยอด
ใช่ไหม
น้ำมันทา
ไปสต๊อกก่อน โอเคท่านผู้ชม นะครับวันนี้ก็ผมได้ให้ท่านผู้ชมดูเมนูแล้วนะครับว่า มีเมนูอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมแล้วก็ปลาที่เราย่าง นี่เลย
กรอบเลยนะ JN Chai
อันนี้คือปลาที่เราย่างนะท่านผู้ชม นะก็คืออร่อยมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ ส้มตำก็รสชาติ อร่อยมากอร่อยนะจ๊ะนะ
อร่อยมากเลยว่ะ
เดี๋ยวจะลองชิมสักคำนะท่านผู้ชม นี่เลย ก็ถ้าเราอยู่ก็จะมีใกล้กับชาวบ้านนะครับก็จะมีเสียงรบกวนเข้ามาหน่อยนะท่านผู้ชมนะ นี่เลยปลา กรอบมาก นี่ก็ได้ทำตามที่ FC ขอมาได้สักคลิปแล้วนะท่านผู้ชมนะมาดูกันเลยนะครับ ว่ามันแซ่บไปรี่นะท่านผู้ชมนะ
อืม อืม กินคู่กับเห็ด เห็ดนางฟ้า
อร่อยมาก มันแซ่บไปรี่นะ
นี่ผักสลัด มีแคบหมู
มันแซ่บๆนะ นี่มีปลากรอบๆปลานิลนะท่านผู้ชม โอ้ แต่มันคู่กับ หมูกรอบนะครับนี่เลย นะ มันเบิ้งเหมือนจะเฮ็ดอร่อยมากๆเลยนะ อร่อยอีหลีนะจ๊ะ
มันต้องใช้วัตถุดิบแบบสดๆนะ ปลาก็สด มะละกอนี่จากต้นเลยสดๆร้อนๆเลย
อือหือ
กินคู่กับถั่วกันเนี้ย
อืม อืม
มันลงตัวมากเลยนะเจนจ้ะ
กรอบมาก อืม อืมนะผู้ชม อืม นี่ขนมจีนนะท่านผู้ชม
กินไปตามซั่ว
ปลาซั่วเลยนะครับนี่ มันใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ เฮ็ด
อร่อยมาก
เฮ็ดส้มตำนิดหน่อยนะท่านผู้ชม โหแล้วก็ ม้วนเลยนะครับม้วนแล้วก็ยัดเข้าปากนะท่านผู้ชม
นี่มีกุนเชียงด้วย
อืม
แซ่บอีหลี
อืม อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
เดี๋ยวพูด
ต้องกินอย่างเงี้ยอร่อยมาก
อร่อยมาก
ครบเครื่อง
นี่เลยท่านผู้ชม นะ
ครับ
สิมาเบิ้ง กิน
เบิ้ง
เบิ้งกันกินในวันนี้เลยนะครับ ตามหอยดองนะท่านผู้ชมแล้วก็ปลาย่างนะครับ ดูดิ มันแซ่บแซ่บ
อร่อยบรรยากาศดีด้วย
ใช่แล้วก็
ฟ้าครึ้มๆกินท่ามกลางดอกไม้
นี่ขนมจีนนะครับโอ้โหแบบ มันซื้อแซ่บเป็นหลีนะท่านผู้ชมนะโอ้โหมันเบิ้งแล้วก็มันหิวตามเลยนะครับนี่แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ยัดเข้าปากแล้วนะครับโอ้คำโตๆมันมั่นเลยนะครับ
ดูแล้วต้องลองทำตามยังไงนะ JN Chai ใส่ มะละกอ ต้องใส่ปลานิดนึง ใส่ปลาเดี๋ยวจะใส่กุ้งด้วยนะพิเศษใส่กุ้ง ใส่ถั่ว โอ้เดี๋ยวผมจะใส่เห็ดด้วย นี่เห็ดเน้นนุ่มมากเลย นี่นะ
มาซิกยัดเข้าปากนะ
มือสั่นเลยอร่อยเกิน
น้ำลายไหลตาม งัดเลย
มันต้อง
งัดเลย กระเด็นใส่ตามันแซ่ตา มาซื้อแซ่ไปรีนะ คือมันเบิ่งตามแล้วมันเบิ่งหิวตามนะท่านผู้ชมนะ
อร่อยถึงตาเลยถึงใจ
นี่ยังไม่จบยังไม่จบ นี่เลยสิดูนะท่านผู้ชมสิดูนะครับอันนี้คือ mango นะ mango นะมะม่วงนะท่านผู้ชมนะมันม่วงนะ
มะม่วง
มันม่วงนะท่านผู้ชมก็มันแซกกับอี บะฮู้นะบะฮู้ นี่เลยมันจะเป็นสองสีนะครับ แล้วก็มาซีเอาเนื้อที่กรอบๆนะท่านผู้ชมนี่เลยนะโอ้โห นะก็คือแบบดูแล้วก็หิวตามนะ โหนี่ไม่ใช่ ใส่หมูอย่างเดียวนะพิเศษกุ้งนะท่านผู้ชม
ใส่พิเศษกุ้ง
นะมันกุ้งนะมันอร่อยนี่กุ้งแดงนะท่านผู้ชมไม่ใช่กุ้งน้ำเงินนะโหอร่อยมากเดี๋ยวเรายัดกันเลย
กุ้งแดงตัวใหญ่
one two three four five โอ้โห
ไปจังได จังไดเนาะ
ตาสว่างเลยท่านผู้ชม เนาะ ตาสว่างเลย เรื่องงานเราไม่สู้นะท่านผู้ชม
เรื่องกินเราไม่ถอย
โอ้ไม่ถอยแน่ๆนะแต่วันนี้ถอยไม่ได้เลยนะ มาจิ้ม แซ่บเบลลี่นะอร่อยมาก
อาหารรักสุขภาพ เต็มไปด้วยผัก <laughs> มะละกอก็ผัก มะเขือถั่วฝักยาว
แซ่บ
เห็ดถั่ว ครบชุดมีสลัด
ใช่ นี่ท่านผู้ชม มาซิเบิ่งปลานะอันนี้เนื้อสดๆเลยอ่ะ กรอบๆนะกรอบมาก
อร่อยไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
ใช่
ทำกินเอง ก็ต้องชมตัวเอง
มันแซ่บแซ่บ ใช่
<laughs> ภูมิใจนะ
มันแซ่บๆนะท่านผู้ชมโอ้โหมันแซ่บไปหลีนะ
อืมอืมปุ๊บปุ๊บ
นี่ใส่ในมือมันธรรมดานะใส่ในช้อนเลยนี่ นี่เลยท่านผู้ชม
จุกจวกจุกจวก
นี่ น้ำพริกยาวมากท่านผู้ชมนี่
อืม นี่พริกอะไรครับเจนนะพริก
โห อุ้ยพริกจินดานะ
พริกจินดา
นี่โอ้แล้วก็มังโก้มะม่วงนิดน้อยนะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าตำรวมมิตรนะท่านผู้ชม
อืม ตำรวมมิตร
โอ้โห แล้วก็มาใส่เห็ดนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม นี่เลย แล้วก็
อ้าว
มาใส่ขนมจีนเข้าไปนะครับเป็นแป้งนะท่านผู้ชม โอ้โห เรามาซีที่จังใดนะท่านผู้ชมเราจะแดกกินเลยนะครับ <laughs> ผู้แบบผู้มั่วใช่ไหม <laughs> ผู้มั่วกินมั่วเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่เลยคำโตๆเลยนะ
มาอร่อยอร่อยแบบโอ้โหพูดไม่ถูกไงก็เลยพูดมั่วไปเลย
ใช่ผู้มั่วไปเลยนะก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างก็ขออภัยนะท่านผู้ชม
ใช่ อืม
โอ้โหมันสิบเยอะจริงๆนะท่านผู้ชมนะดูว่าจะกินยังไงนี่คือการกินอาหารแบบตำนานเลยนะท่านผู้ชมนะ
อืม
นี่
เพราะว่าเป็นส้มตำไง
กินเลย ใช่
ใช้เวลานานมาก ก็เลยเวลากินก็เลยตำนาน อืม
หายใจไม่ออก
น้ำมีไหมเอาเนี่ยน้ำ อ้าว เนี่ยน้ำ เนี่ยต้องกินน้ำแน่ โอ้ ซดน้ำทีโหน้ำลายไหลซวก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 เลย อืม อืม
เดี๋ยวขอ น้ำ น้ำ
เอาน้ำหน่อยน้ำเนี่ย
เฮ้ยน้ำเปล่าเอามาลูก
เอา มาเจน
เอากินนะ
โอ้โหมาอย่ากินมั่วอ่ะ กินแล้ว โอ้โหอร่อยไปบอกไม่ถูกกินมั่วไปบอกไม่ถูก โอ้ ไหวไหม โห มันแซ่บอีหลีนะ
โอ๊ย อะไรเกี่ยววะ
อ๋อ ต้นนี้ต้นกุหลาบ
มีออกซิเจนป่ะ ออกซิเจนไม่พอ
ออกซิเจนไม่พอเหรอ ไม่มีออกซิเจนเลย ไปโรงพยาบาลไหม
เอาน้ำอีก เอาน้ำอีก
กินเยอะๆ กินเยอะๆ กินแล้วมันปาก แต่ JN Chai ดูแลตัวเองก่อนนะ กินก่อนนิดนึง
เอาใหม่ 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 ยังไม่จบ โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวไปกินเรื่อยๆ นะ เมื่อกี้มาติดคอเล็กน้อยนะ หายใจไม่ออกเลย
อันตรายนะ
อันตรายมากท่านผู้ชม อย่าเลียนแบบนะ
ความสามารถเฉพาะตัว
ความสามารถเฉพาะตัวนะครับผู้ชมนะ ความสามารถเฉพาะตัวก็คือผมหายใจทางจมูกนะท่านผู้ชมนะ แต่ท่านผู้ชมหายใจทางไหนผมไม่รู้นะ แต่ผมหายใจทางในจมูกไง ก็เลยรอดนะ
ใช่
มากินต่อ ก็กินให้เรียบร้อยนะ เมื่อกี้เรากินไป เมื่อกี้เราตาย โอเคท่านผู้ชม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่ง
ไลค์
หนึ่ง
ติดตาม
หนึ่ง
Subscribe
หนึ่ง
กำลังใจให้พวกเรา
ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ